สวัสดีค่ะกลับมาเจอกับหมอแก้วแม่นชัวร์กับแนวทางการเสี่ยงโชคของหวยหุ้นนะคะ ในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2564 เมื่อวานใครที่รอหวยรัฐบาลแก้วลงให้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนาะหวยรัฐบาลของงวด 1 มีนาไปดูในย้อนหลังใน YouTube ก็ได้แต่ถ้าใครที่ดูใน Facebook เดี๋ยวแก้วจะปักหมุดเอาไว้ด้านบนไว้ให้คุณจะได้ไปดูกันได้นะคะวันนี้เรามาดูกันว่าเราจะต้องเสี่ยงโชคอะไรและเราจะมีโชคจากหวยด้วยเลขอะไรบ้างวันนี้แก้วอาจจะต้องยุ่งวุ่นวายอาจจะให้หวยใครที่อยู่ในกลุ่มช้าไปหน่อยอย่าเพิ่งว่านะเพราะว่าแก้วมีถ่ายรายการตั้งแต่บ่ายโมงถึง5 โมงเย็นฉะนั้นเข้าใจแก้วนะคะโอเคเมื่อเช้าไปทำบุญปล่อยปลาได้มาจำนวนหนึ่งก็อนุโมทนาสาธุบุญกับทุกคนที่ฝากปัจจัยมานะคะเรามาเริ่มดูกันค่ะว่าวันนี้ทั้ง7วันจะต้องซื้อเลขอะไรบ้าง วันอาทิตย์นะคะได้ไพ่พระอภัยมณีกับนำผีเสื้อสมุทรแก้วแนะนำวันนี้ให้คุณซื้อเลขการเจ็บป่วยอย่างเช่นใบนัดหมอค่าใช้จ่ายหมอหรือ คิวนัดที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือค่าใช้จ่ายที่เราจ่ายไปทั้งหมดลองซื้อเลขพวกนี้ดูรับรองคุณจะได้โชคนะคะสำหรับวันอาทิตย์วันจันทร์ให้ซื้อเลขบัตรประจำตัวประชาชน3ตัวท้ายย้ำวันจันทร์ให้ซื้อเลขบัตรประจำตัวประชาชน3ตัวท้ายคุณจะได้โชคได้ลาภจากเลขบัตรประจำตัวประชาชน3ตัวท้ายค่ะ วันอังคารให้ซื้อเลขเพื่อนสนิทของคุณที่เป็นผู้หญิง จะอายุมากกว่าน้อยกว่าได้หมดย้ำนะคะวันจันทร์ให้ซื้อเลขเพื่อนสนิทของคุณที่เป็นผู้หญิงไม่ว่าจะอายุมากกว่าน้อยกว่าได้หมด วันพุธให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำงานวันนี้การทำงานจะให้โชคให้ลาภพวกคุณคุณจะเฮงจะปังจะรวยจ้าลองกันดูนะคะ ง่ายๆเลยส่วน วันพฤหัสบดีจงมั่นใจในตัวเองแล้วซื้อเลขที่ตัวเองชอบรับรอง ถูกแน่นอนนี่ส่วนวันศุกร์นะคะถามคนที่คุณรักใครก็ได้จะเพื่อนจะพี่จะน้อง หรือใครก็ได้ที่เป็นผู้หญิงที่คุณรู้สึกว่าวันนี้ฉันรักเขาที่สุดเขาจะให้โชคให้ลาภพวกคุณนะคะวันศุกร์เพื่อนผู้หญิงที่คุณสนิทที่สุดแฟนก็ได้ คุณแม่ก็ได้หรือน้องสาวหรือคนสนิทที่สุดของคุณที่เกิดวันศุกร์ วันอะไรก็ได้แต่คนที่เกิดวันศุกร์ต้องถามพวกนี้รับรองเฮง ส่วน วันเสาร์แนะนำให้ซื้อเลขเกี่ยวคุณแม่คุณแม่จะให้โชคให้ลาภคนที่เกิดวันเสาร์ถามแม่เลยแม่ชอบเลขอะไรเลขบัตรประจำตัวประชาชนคุณแม่2ตัวท้ายก็ได้ หรือจะซื้อเป็นเลขเบอร์มือถือคุณแม่หรือเลขที่คุณแม่ชอบวันเกิดคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะลองซื้อดูนะคะอันนี้คือแนวทางทั้ง7วันของการเสี่ยงโชคในหวยหุ้นวันนี้นะคะยังไงแก้วก็ขอให้พวกคุณโชคดีเจอกันใหม่นะคะอ๋อวันนี้แก้วมีไลฟ์สดในรายการดวงดีนะคะฝากติดตามใครอยากจะได้เลขมาเลยดีๆก็ไปถามในรายการได้นะคะวันนี้แก้วขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ